สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Jiaranai อีกเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับการเลี้ยงปลาเมดากะนะครับใน อี พี ที่สี่นะครับผม โดยใน อี พี นี้นะครับผมจะมา เอ่อเรียกได้ว่าเตรียมสถานที่เลี้ยงไปพร้อมๆกันครับนี่ครับโดย ในวันนี้นะครับสถานที่เลี้ยงที่ผมจะเตรียมไปพร้อมๆกันกับ เพื่อนๆพี่ๆเลยก็คือลังโฟมนะครับผมซึ่งผมเตรียมมาแล้วนะครับ ลังโฟมนี้นะครับขนาด ขอดูโพยแป๊บนึงนะฮะ ขนาดยี่สิบกิโลนะครับผมผมแนะนำเป็นขนาดนี้นะครับเพราะว่าไอ้ถุงที่เขาให้มาเนี่ยครับมันจะครอบลงไปในนี้ได้พอดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเตรียมกันเลยนะครับอุปกรณ์นอกจากลังโฟมนี้นะครับเราก็ยังจะต้องมี ถุงดำนะครับผม ถุงดำที่ตัดออกคลี่ออกมาเป็นแผ่นใหญ่ อย่างนี้นะฮะ นี่ถุงดำเราเอาอันใหญ่มาเลยนะครับแล้วเราก็ตัด ออกนะครับตัดออกสองด้านนะครับให้มันคลี่ออกมาเป็นแผ่นแบบใหญ่ๆบิ้งๆอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ผมซื้อถุงดำมาเล็กไปนิดนึงนะครับจริงๆควรจะใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึงมันก็จะคลุมถุงไอ้ลังโฟมนี้ได้พอดีนะครับเรามีถุงดำนะครับมีลังโฟมนะครับซึ่งลังโฟมเวลาเราไปซื้อมานะครับเขาจะมีถุงหิ้วมาให้เราด้วยนะฮะ เราก็ เริ่มนี่เลยครับเอาลังโฟมมา วางปึ๊บ คือถุงดำนะครับมันไม่ได้มีประโยชน์แค่ว่า ใช้กันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับมันยังมีประโยชน์ในเรื่องของแบบว่า สีที่ขับตัวปลาได้ดีด้วยนะครับ นี่ขั้นแรกเราก็เอาถุงดำปูลงไปเลยนะฮะ ปูปูไปเลย คือ คือมันช่วยกันเรื่องความการรั่วซึมของน้ำได้นะครับแล้วก็ ช่วยเรื่อง อึ๊บสีของปลาก็คือ two in one ถุงขยะแสนวิเศษนะครับผม นี่เราปูไปให้ ถุงดำมันแบบว่าติด ได้ ค่อนข้างสนิทเนี่ยแหละครับ คือขนาดถุงดำที่ผมเตรียมมาอย่างที่ผมบอกมันจะเล็กไปนิดนึงนะฮะมันก็เลยแบบติดริมขอบนี้เลย เดี๋ยวผมขอ ไปหยิบเทปมาติด แป๊บนึงนะฮะ เรายึดไว้แค่พออยู่นะฮะ ชึบเทปผมก็จะหมดแล้วด้วย ใช้ทำอันที่แล้วไป นี่แล้วก็แปะเข้าไปที่ขอบ ไปเลย เลี้ยงในรังโฟมมันดีอย่างคือมันควบคุมอุณหภูมิได้ดีมากนะครับ แล้วก็ อย่างว่าแหละ คุมอุณหภูมิดีปลามันก็แข็งแรงนะครับ อุณหภูมิไม่สวิงอะ แล้วติดขอบๆแค่ช่วยยึดให้มันพออยู่นะครับ ชืบ ติดแบบประหยัดสุดๆ ถ้าไม่กลัวเรื่อง เอ่อ ถุงดำมันร่วมซึมอะไรนะครับ ก็ไม่ต้อง ปูก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ปูนะครับ เพราะว่า มดชอบเจาะรังโฟมครับ เป็นอะไรไม่รู้ แต่มันเจาะแล้วทีนี้กลับมาอีกที คือเราไม่ได้อยู่ดูปลาตลอดเวลาครับ กลับมาอีกทีมันปัง ปลามันแห้งตายไปแล้ว ก็มันก็เกิดความเสียหายได้ ผมแนะนำว่าให้ปูนะครับ หรือถ้าเกิดไม่ปูนะครับ ก็แนะนำว่าสีทากันซึมนะครับ ทาเข้าไปเลย สีทากันซึมก็ ผมว่าจะลองเอาอันที่มันใช้ ทา กันซึมบ่อปลาคาร์ฟอะครับ มันใช้กับปลาได้ ก็ผมคิดว่า ก็จะลองดู เดี๋ยวสั่งมาก่อน อันนี้ทำเป็นแบบบ้านๆนะฮะ ไปก่อน แต่นี้มันประหยัดด้วยแหละครับ ถือว่า งบประหยัดงบสุดๆ การทำแบบ ใช้ถุงดำ คือ แบบอันนี้มันก็สามารถเลี้ยงได้ตั้งแต่อนุบาลปลาเลยนะครับ คือเราฟักในนี้น้ำตื้นไปเลย ฟักไข่น้ำตื้นแล้วเราก็ค่อยๆเติม น้ำเอานะครับ มันก็ สะดวก มากๆ นอกจากเทปพลาสติก อันนี้นะครับ ก็เราใช้เป็นอะไรอะ คลิปหนีบกระดาษมาหนีบไว้ก็ได้นะครับ อันใหญ่ เผื่อเราจะ คือใช้ไปเรื่อยๆถุงมันอาจจะมีการ สึก มัน มันอาจจะมีแบบ เอาเราเอานู่นเอานี่จิ้มจิ้มลงไปแล้วมันก็ ขาดมันก็อะไรใช้ คลิปมันก็เปลี่ยนง่ายกว่า นิดหน่อยไม่ต้องมานั่งตัดเทปทีละกระยึกกระยึก ทำด้วยเทปมันก็นานนิดนึงแต่ว่า ถูกครับ เราเน้นถูกไปก่อนนะฮะ นี่ เรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้น ผมติดแค่มุมมุมกับตรงกลางนะยึดเอาไว้ หน้าตาอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใช้งานได้ดีเลย เสร็จแล้วหนึ่งชั้น จริงๆทำแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่หน้าตามันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ตรงริมนี้นะครับ แบบว่าเพื่อนๆพี่ๆอาจจะเก็บงานนิดหน่อย แต่ว่าผมไม่เก็บนะครับ <laughs> มันเปลืองเทปนะครับ ผมก็ทิ้งชายแบบนี้เลย เก็บงานมันก็จะดูแบบ โอ้ ดูดีจังเรียบร้อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมว่าใช้ได้สำหรับผมก็พอแหละ เดี๋ยวเรื่องสวยงามค่อยตามมาอีกทีหนึ่ง โอเค แล้วเราก็ถุงนี้นะครับ ไม่ทิ้งให้มันเสียประโยชน์ไปนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยข้างใน เพราะถุงนี้มันห่อไอตัวไอ้นี่มาอยู่แล้ว ตัวรังโฟมมาอยู่แล้ว มันขนาดใหญ่พอที่จะเอามาปูรองนะครับ ถุงนี้ผมคิดว่ามันมีโอกาสรั่วซึมได้ เพราะว่ามันอยู่ที่ร้านขายของอะไรเงี้ย ขนส่งอะไรมา มันก็มีโอกาสกระแทกฉีกขาดได้นะครับ ทางที่ดีเราก็เอาถุงดำปูรองก่อน เพราะมันสีดำก็ช่วยเรื่องขับสีปลาด้วย อีกอย่างเรา safe safe นะครับ สองชั้นไปเลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อย สวยงาม แล้วก็การที่เราเลี้ยงในพื้นที่ที่เป็นภายในอาคารอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำให้ลองเอาฝามันนะครับ มาลองที่ตูดอีกทีนึงนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันรั่วมันซึมนะครับ มันก็จะซึมมาบนไอตัวนี้ก่อน นี่ มันก็จะซึมมาบนตัวไอฝามันก่อนนะครับ เราก็จะเห็นเราก็จะจัดการมันได้ อันนี้เสร็จแล้ว งบประมาณทั้งหมดนะครับ ก็ถุงดำใบหนึ่งก็น่าจะสักประมาณตีไปยี่สิบเลยก็ได้ฮะ เทปก็ช่างหัวมันนะครับ ลังโฟมอันนี้ร้อยสามสิบบาท มันแพงนะครับ เพราะว่าผมซื้อจากร้านขายของชำนะฮะ โอเคครับ ร้อยสำหรับร้อยห้าสิบบาทที่ได้ภาชนะเลี้ยงปลาตั้งแต่เกิดจนโตเลย แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิได้ขับสีปลาได้ดี ผมคิดว่าคุ้มนะครับ เพราะปลาคู่หนึ่งเราก็ขายได้แล้ว อย่างน้อยต่ำๆก็คู่ละสามร้อยนะครับ สำหรับปลาเกตนะครับ แน่นอนว่าการทำที่เลี้ยงนะครับ ในงบร้อยห้าสิบบาทนะครับ คุ้มอยู่แล้ว คือเราอาจจะไม่ได้เห็นปลาด้านข้างนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับ ผมจะมาทำวิธีให้เห็นปลาจากด้านข้างของไอ้กล่องนี้ด้วยนะครับ จะเป็นอะไรก็ติดตามกันได้เลย เดี๋ยวเราไปลองเอาน้ำใส่นี้กันเลยนะครับผม ไปครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เลย ครับ ก็คือ ผมใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยว ต่อจากนี้ก็คือไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พักน้ำแล้วก็รอเอาปลามาใส่นะครับ ผมก็จะ เอ่อ เอาน้ำเขียวมาใส่ เอา พี เอส บี มาใส่ ตีออกเป่า เอาไว้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นบริเวณที่โดนแดดพอดีด้วย เพราะงั้นก็ไม่เกินวันครับ บริเวณนี้ก็ใช้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี่ พี เอส บี ผมก็เตรียมวางไว้ตรงนู้นแล้วนะฮะ แล้วน้ำเขียวผมก็อยู่ตรงระเบียง เดี๋ยว ผมจะมาทำ อี พี หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับการน้ำเขียวเพื่อเลี้ยงปลานะครับ ทั้งเลี้ยงไรแดงและเลี้ยงปลานะครับ จริงๆมัน เป็นน้ำเขียวแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเอาไปเลี้ยงไรหรือเลี้ยงปลา เราก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่ให้แอมโมเนียมันระเหยไปให้หมดเท่ากันนะครับผม ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่ เลี้ยงปลาภาชนะลังโฟม ยี่สิบห้า กิโลกรัมของเรานะครับ ถ่ายมาแบบนี้ดูเล็กนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ใหญ่มากนะครับ แล้วก็น้ำก็จุได้เยอะนะครับ อันนี้ผมใส่น้ำยังไม่เต็มนะครับ เพราะว่า ลูกปลาเราก็ไม่ต้องเลี้ยงในที่ที่น้ำลึกมากนะครับ เราค่อยๆอาศัยการเติมน้ำเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆเอานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ที่ผมบอกน้ำเขียว แล้วก็เจ้าตัว พี เอส บี นะครับ แล้วก็จริงๆผมจะใส่เมทิลีนบลูเข้าไปด้วยนะครับ ก็กันลากันโรคสำหรับย้ายปลาลงมาครั้งแรกนะครับผม แล้วหลังจากนั้นผมก็จะไม่ได้ใส่แล้วจนกว่า มันจะเป็นโรคอีกทีนะครับ ซึ่งก็ยากมากนะครับ คือส่วนใหญ่ปลาผมนะครับที่ เคยเป็นโรคมานะครับ ก็คือติดจากปลาข้างนอกแล้ว ผม แบบว่าระมัดระวังไม่มากพอเองนะครับ คือปลาถ้าเกิดผมเลี้ยงอยู่ภายในบ้านอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เป็นโรคอะไร นะครับ ยิ่งปลาหางนกยูงแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ ไม่ ไม่ได้ป่วยตายมาเป็นปีๆแล้วฮะ โอเคครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ใครชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์อะไรไว้ด้วยนะครับผม แล้ว อี พี หน้าจะเป็นอะไรถัดไปนะครับ ก็น่าจะเป็นน้ำเขียวนี่แหละครับ ก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
Hear the night storm, yeah.